โอเค วันนี้อยู่กับช่อง Cosday เนาะวันนี้มาอยู่กับชุด VGT VEB 13 นะครับ เป็นชุดของ ชื่อว่า The Astral Force นะครับ เป็น Extra Booster 13 นะครับผมในกล่องนี้ก็จะมีทั้งหมด 3 clan ด้วยกันนะครับ เป็น Genesis Angel Feather แล้วก็ Gear Chronicle นะครับ ซึ่งสายของ Genesis เนี่ยเป็นแดนดาราเนาะอย่างที่รู้กัน แล้วก็ Angel Feather เนี่ยเป็นอย่าง Art Raider นะครับมาคุดเมเล็กเนาะซึ่งเป็นหน้ากล่องเรา แล้วก็ Gear Chronicle จะเป็นเกียร์เสือเนาะอ่ะเราจะมาเปิดฟรีวิวกล่องนี้กันเลย ทันทีทันใดเลยนะครับ โอเค ขอแกะสักครู่ เราแกะเสร็จแล้วเนาะโอเค หลังกล่องที่อยากได้เนี่ย จะเป็นตัวของ ที่จริงอยากได้ทุกตัวเลยครับ แต่ว่าจะเป็นพวก art ทองเนาะไม่อยากได้ตัว sup ไอที่เป็น full art นะครับ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เนาะที่อยากได้คือจะเป็นพวกแบบกรอบทอง ยูเรนัสอะไรประมาณนี้ครับกรอบทอง มังคุดนะครับ ซึ่งถ้าใครเรียกไอ้เมคัสเมเล็กเนี่ยไม่ถูกปากนะผมแนะนำให้เรียกว่ามังคุดนะครับ เรียกง่ายกว่านะครับ แล้วก็จะเป็นของเกียร์เสือเนาะซึ่งผมหารไว้ค่อนข้างอยากได้นะครับ
นึกว่าคุณจะตบปากเพราะว่าไม่ให้เรียกเหมือนมังกรขี้ยานะฮะ
เออ <laughs> มังกรขี้ยา โอเค เอา ของบัดดี้นะครับ มันต้องเปิดข้างๆก่อนเนาะแต่ว่าของแวนการ์ดต้องเปิดไอ้นี่ก่อนนะครับ ก็คือลูดลงมาก่อนนะครับ โอเค
ช่องคุณแต่ทำจะทำแต่บัดดี้ไม่ใช่เหรอ
ทำแวนการ์ดครับ <laughs> โอเค อันนี้เป็นเหมือนจะเป็นใบโฆษณาเนาะแล้วตอนนี้ก็จะเป็นใบสุ่มนะครับ อ่ะ อุ๊ยแม็กมันไม่มีอันนี้เลยว่ะ
อ๋อ
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นตัว sup ขอดูก่อนได้ไหมอะ
ตัวฐานน่ะน่าจะฐานหลักอะ
โอ้โหเกียรติหนึ่ง Angel <laughs> โอเค เป็น Angel Feather เนาะเอสดาลาเมโดนะครับ เป็น Angel Feather เนาะความสามารถพออ่านได้เลยนะครับ จะไม่พูดเลยมากนะครับ พูดแค่ชื่อเนาะ โอเค ซึ่งหน้ากล่องเรานะครับ เป็นอาร์เดอร์มาคุดเมเล็กนะครับ โอเคความสามารถพออ่านได้เลยเนาะ ให้มาทั้งหมดอย่างละ1ก๊อปปี้นะครับ ซึ่งเราต้องซื้อ4กล่องเนาะ ฟิไซซีฟยอนมา โอ้โห ยอมยาเอลนะครับ ชื่อโคตรยาก โอเค เป็นเมนสเคเวอร์โทมาเอลนะครับ ให้มา1ใบ ฟิชูเตอร์เบเคเอลนะครับ รูเซนเอนฟอร์ทารูเอล เอนดรอยชายนะครับ ทรายหรือชาย
วู้
อุ้ย โอ้โหแล้วดูคนเปิด อันนี้คืออีกคนเปิดนะครับ ได้เป็นกรอบทองของแองเจิลเนาะ ซึ่งค่อนข้างเสียดายนิดหน่อยนะครับ <laughs> โอเค
อยากเก็บตังค์วะ
Android ชายนะครับ เคียวิวแองเจิลนะครับ Sanitize Laser นะครับ Amputation Angel นะครับ แคมายเนิร์สนะครับ Angel Nurse นะครับ Sister Star Angel นะครับ CTO Angel นะครับผม Destroy Lamedo นะครับ เป็นหลังกล่องเนาะ แต่ว่ามันมีฟอยล์มันมีแบบไม่ฟอยล์นะครับ ซึ่งเสียดายนิดหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ Wetpack Builder นะครับ Orcatel Angel นะครับ Time Plaster นะครับ เป็น PG เกรด1เนาะ เป็น Multi Medical Angel นะครับ เป็นเหมือนจะเป็น promo full art นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีให้ในกล่องแล้วเนาะ Service Improver นะครับ แล้วก็ Venture Bracer นะครับ แล้วก็เป็นตัวเริ่มเนาะ Android Race นะครับ เป็นคินะครับ แล้วก็คีอีกใบหนึ่ง แล้วก็ draw trigger นะครับ แล้วก็ heal trigger โอเค อ่ะ ตอนนี้ comp ของ Angel ไปละ ตอนนี้อยู่ใน comp ของ Genesis นะครับ เทพสวรรค์ต้นกำเนิดยูเรนัสนะครับแหม สุดยอดแห่งการเท่นะครับ ปกติเราจะมี Force 5ใบเนาะ แต่นี่3ใบพอครับ พอแล้ว โอเค อันนี้เอามาเล่นกับฮิมิโกะได้นะครับ ค่อนข้างเก่งเลยโบแอนเทเลอร์ดากอนนะครับ จอมเวทผลึกสวรรค์เอสตรานะครับ ไพเนมอสแห่งกลุ่มดาวนะครับไพโนเมนัสแห่งกลุ่มดาวนะครับ ริบิตนำแห่งพิธีฝังศพนะครับ อยู่ในแองเจิลเอยอยู่ในเจเนซิสได้ไงเนี่ย น่าจะอยู่ไป เออ มันก็อยู่เจเนซิสนั่นแหละครับ จอมเวทรุ่งอรุณแอชวานะครับ แล้วก็คอนเซปต์ บอนะครับ โอเค แล้วก็ดีเคแห่งทางเที่ยงตรงนะครับ ใบนี้ก็มีเป็นเซกเหมือนกันนะครับ เป็นกรอบทองเนาะเอ้ยเซกหรือ SVR วะ SVR นะครับ โอเค มันมีเซกกับ SVR เนาะ ถ้าจำไม่ผิด
มันมีแค่ฟอยล์ใบนั้นอะ
มันมีกรอบทองด้วย ใช่ใช่มันมีกรอบทองด้วย
กรอบทองมันมีแค่พวกนี้
มี มันมีไปเปิดดูเลย ดีเคไอทางเที่ยงตรงเนาะ จอมเวทผู้เติบโตช้าเผาเม็ดนะครับ All Out Dog นะครับ แม่มดแห่งความบริสุทธิ์คารี่นะครับ อนุดันเดแห่งเกียรติยศและความมั่งคั่งนะครับ อ่ะ comp เจเนหมดแล้วนะครับ ต่อมาเป็นโคโนไทเกอร์ลิเบเลียนนะครับ โอเค ลิเบเลียนเนาะ เป็นเกียร์เสือนะครับ โนเวลล่าดราก้อนนะครับ โคลอซัสแห่งการร้องเพลงเล่นเต้นรำเนาะ ใบนี้ค่อนข้างเก่งนะครับเชียร์หน่อย คนเล่นเกียร์ก็เชียร์หน่อยนะครับ <laughs> สตรีมลิงกูเดียนะครับ โอเค เป็นโคโนแฟงไทเกอร์นะครับแม่เท่มาก ตอนนี้รอโคโนเจ็ตนะครับ เหลือแค่เจ็ตอย่างเดียวละ รีโนเวทวิงดากอนนะครับ เก่งนะครับ เล่นสายบายคุ้มมากๆโคโนไบไทเกอร์นะครับ สตรีมสกาล่า ยูคาบุนะครับ สามารถไปหาซื้อในไมเทอร์ได้เนาะ4ใบ90 บาทนะครับ ฟอยด้วย full art นะครับ <laughs> สตรีมเอนจิเนียร์ซูเรียนะครับ สตรีมสวิปเปอร์บาลัมนะครับ นาลัมนะครับ สตรีมรีพอร์เตอร์อาบัมนะครับ เป็นสตรีมสวิปเปอร์ซาโก้นะครับ สตรีมเมเดนอิซูมิเอะนะครับ อันนี้ก็เล่นกับเกียร์เสือเนาะ โคโนทูทิเกอร์ก็เล่นกับเกียร์เสืออีกแล้วนะครับ เมื่อโดนทิ้งนะครับ บาร์หนึ่งนะครับ call ลงมาในสภาพ rest เนาะ สตรีมจานิเตอร์ กิตลิมนะครับ เป็น PG เนาะ สตรีมสวิปเปอร์คาริชานะครับ สตรีมคอมโพเซอร์ อิลคากิน่า สตรีมสวิปเปอร์โดโดนะครับ สตรีมไฟเตอร์ซาบายานะครับ ชื่อเหมือนดราก้อนบอลเลยนะครับ แต่ละตัว คอรัสซัสแห่งแสงใต้ดาวตกเนาะเป็นวานิลาเกรด1นะครับคอโนทิเกอร์นะครับเกรด0เนาะ แล้วก็เป็น Steam Bomber ดิกุลนะครับ เป็น critical อันนี้ก็ดีเคมคีดาโกคิดนะครับ critical หรือเวอร์เกอร์นะครับหลุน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 เวอร์เกอร์ชื่อน่ารักมากครับ เป็น draw trigger เนาะ แล้วก็ Steam Doctor มาทัชนะครับ เป็น heal trigger แล้วก็กล่องหนึ่งก็ให้คิวชิวมาฟอสนะครับ ใบหนึ่งฮะ
ให้มาครบเลย
ฮะ
เอา Excel อ่ะ
ฮะไม่มี Excel
Emotional damage.
มีแค่นี้นะครับ มีเป็น จริงๆแล้วนี่กิฟฟอสสองใบ
ลูกเมียน้อย
Excel เนี่ยมันลูกเมียน้อยจริงๆนะครับ
ใบเดียวด้วย
เออ แล้วทำไมฟอสให้มาสองใบ แสดงว่านี่น่าจะหลุด QC แน่นอน เพราะมันปกติมันจะให้มาเป็นของ Excel เนาะอย่างน้อย Excel มันต้องมีใบหนึ่งครับ ทุกกล่องนะครับ ถึงกล่องนั้นจะมี เอ้า หรือว่ามันไม่มี Excel ให้ครับเพราะว่าหลังกล่อง
ไม่มี
เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่มีอันนี้ให้เหมือนกันนั่นแสดงว่าน่าจะไม่ได้ Excel นะครับ น่าจะปรับเปลี่ยนใหม่เนาะ โอเคสำหรับ 3 clan นะที่รีวิวไปนะครับ โอเค ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับ หลังกล่องเป็นตัวนี้เนาะ อ่ะ หลังกล่องที่เหลือไหนดูหน่อยครับ อ่ะ อาร์คไคเดอร์มาคุดเมเล็กนะครับ เป็นอันนี้เนาะ ปอบกระเพาะนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ส่วนของ SP นะครับ โอเค หลังกล่องที่เหลือมีอะไรบ้างไหนมาเซิง โอเคนะครับ โอ้ย เสียวว่ะ อันเนี้ยนะเขาจับก่อน อันนี้ก็เรียบเหมือนกัน โอ้โห อะไร อะไรออกแต่ Angel อะไรครับเนี่ย
ต้องชาร์จเพิ่ม อ่ะเอาตามจริง
ต้องชาร์จเพิ่ม พี่น็อต โอ้โห ขอเกียร์ใบหนึ่งได้ไหม ขอเกียร์ใบหนึ่งไม่ขอเลยมากละ ขอเจเนซิสก็ได้อะใบนั้น โอ้โห โอ้ยโอ้ยเยี่ยม เยี่ยม โอ้โห yes นะครับ เป็น โคโนไฮเกอร์ริเวเลียนกรอบทองนะครับ สุดยอดไปเลย โอเค กรอบทองสองใบนะครับ แล้วก็เป็น SP สองใบนะครับ ค่อนข้าง ตลกร้ายนะครับ กับคนที่อ่าน JD บล็อกนี้เนาะ ค่อนข้างตลกร้ายกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าใบดีนะครับ ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ เป็นโคโนไฮเกอร์ริเบเลียนเนาะ แหมโอเคสำหรับการรีวิวก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก่อนที่จะมีคนหัวร้อนไปมากกว่านี้นะ โอเคสำหรับข้องคอร์สเดย์ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม